พี่ด้าเด็กซนจัดการเลยลูก น้องมันซนค่ะทุกคนดูสิเนี่ย ชายกระเพรามันซน หรือโน่นหรือนี่เกลื่อนบ้านเลยพี่ด้าเขาสั่งสอนนะคะ ทุกคนพี่ด้าเขาสั่งสอนน้องนะคะ น่ะแย่พี่ น่ะ โน่นเกลื่อนเลยค่ะทุกคนผลงานกระเพราค่ะ พี่ด้าเขาก็เลยสั่งสอน สั่งสอนน้องเขาอยู่น้องมันซน ใครซนต้องโดนทำโทษนี่ห่วงน้องแหละแต่สั่งสอนไงว่าน้องซน <laughs> จะฟังไหมเขาถามพี่ด้าเขาเอาจริงนะคะทุกคนนี่ตาขวางเลย เห็นไหม จะฟังไหม จะฟังพี่ไหมพี่พูดอะไรน้องจะฟังไหม น่ะ น่ะน่ะน่ะ อยากเล่นกะเพราอยากเล่นค่ะ น่ะงับหัวพี่ <laughs> วุ่นวายดีค่ะทุกคน โอ้ย เพราจอมแสบค่ะทุกคนจอมแสบของบ้าน จอมแสบของบ้าน จอมแสบของบ้านมันเขี้ยวด้วย เท้าจ้าเอ๋ เดี๋ยว หายดื้อย่างพี่ด้าจัดการเด้ ไม่หายยังไม่หยุดเหรอ <laughs> พี่เขาสอนน่ะกะเพราต้องฟังสิลูกรู้เปล่ากะเพราไม่ฟังพี่ด้ากะเพราต้องฟังพี่ๆเขารู้ไหมลูกฟังแม่ด้วยรู้ไหมกะเพราอย่าดื้อนักเลย น้องนิดมาจัดการที่ลูกน้องนิด แสบค่ะทุกคนเนี่ย มาเนี่ยแม่จะเอาไปทิ้งแล้วไม่เอาไม่ให้เล่นน่ะกล่อง รกบ้าน สวัสดีนะคะทุกคนแวะมาทักทายความวุ่นวายของครอบครัวแพนด้าค่ะ พี่ด้าสั่งสอนน้องอยู่ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้าสวัสดีค่ะ